เดินดูของไดโน เพื่อดูไดโนเสาร์ว่าไดโนเสาร์ครบไหม
อืม อันนี้คือตัวอะไรอะครับ อันนี้คือตัวอะไรที่หนูทำอยู่
ผู้คุม
อ๋อ ผู้คุม โอเค ผู้คุมก็มาดูไดโนเสาร์
ขอนอนแป๊บนึง
อ้าว ไดโนเสาร์จะไม่เหยียบผู้คุมไง
ที่จริงไดโนเสาร์คนนี้ เขาไม่เหยียบผู้คุมหรอก
อืม อ่า แล้วไงต่อ อ่า ปิดประตูไว้นะครับ ปิดประตูไว้นะทุกคน ป้องกันไม่ให้ไดโนเสาร์ อ่า ต่อไปมาดูแลนด์มาร์คตรงนี้ อันนี้คือไดโนเสาร์อะไรที่อยู่ตัวคนเดียวนี่ นี่คือไดโนเสาร์อะไร
ไดโนเสาร์นะ
ไดโนเสาร์อะไรลูก
ลูกตุ้ม
ลูกตุ้ม
หางตุ้ม
หางลูกตุ้ม ไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม
อืม
อืม
ไปนอนห้องอื่นที่จริงที่นอนของเขาเขาก็มีนะ ผมบอกว่าสร้างที่นอนของเขาแบบ
อืม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เลยยาก ด้วยเล็กเลย
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผู้คุมนอนหลับ
ไม่ใช่ผู้คุมนอนวัด
อืม
ที่จริงมันมีปืนเ
อันนี้ห้องนี้จะเป็นทีเล็ก
อเคมากันหัวนะ
ทีเล็ก ก็มีทหารกับสไปเดอร์แมนตัวเล็ก
ไปทำไมตัวใหญ่
อืม ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแบบนี้ ที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นแลนด์มาร์ค
แม่ครับแม่ครับแม่